หนึ่งวันของผมอมา่ยาวขึ้น40แล้วจะแข็งแรงดีก็ถึงทนนาน สวัสดีครับกรีดเจนผู้จการนะครับหลายคนอาจจะจำผมได้จากกรีดสกายรีพอร์ตนะฮะที่เคยไปรายงานข่าวบนเฮลิคอปเตอร์ฮะแต่ทุกวันนี้เป็นพิธีกรข่าวรายการเจาะข่าวค่ำ25ทางช่อง GM MM m 25ครับเป็นนายหน้าสังหาริมทรัพย์ทำร้านอาหารขายข้าวด้วยหินก็ขายหลายคนถามว่าขายอะไรเยอะขนาดนี้อายุก็ปูนนี้แล้วนะฮะสี่สิบแล้วครับพออายุมันเพิ่มมากขึ้นนะ่ะเราต้องหาอะไรที่มันมาเสริมอะไรที่มันเป็นผลไม้ที่เป็นสารสกัดจะแนะนำมาในาน,าน,น,น้องใหม่ล่าสุดแล้วผมก็บิ้วคุณกาลแม แล้วก็ไปถามเขาทุกช่องทางไม่ว่าเวลเาเอล์ไลฟ์เนี่ยนะคุณขายไลออนควีนอะทำไมทำไมไม่มีไลออนคิงวันนี้ดีใจมากมีไลออนคิงแล้วคือตัวนี้พอออกปุ๊บ วันแรกผมก็ใช้เลยทําไมผมถึงเลือกไลออนคิงพอไปอ่านหลังกล่องแล้วอะครับหลายๆอย่างที่มันเหมาะกับความเป็นผู้ชายสมมุติจะออกกําลังกายก็ออกหนักวิ่งก็วิ่งเยอะคือเราใช้พลังงานมากกว่าผู้หญิงอะในไลออนคิงมันมีสิ่งที่ผู้ชายต้องใช้มีกระชายดํามีโสม,มีสารสกัดจากเห็ดลินจือหลายๆอย่างที่เหมาะกับคุณผู้ชายแต่ผู้หญิงก็ทานได้นะโดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นคนที่แบบแอคทีฟสีไม่เหมือนตัวอื่นเนาะตัวอื่นทํามันสีว้า หวานอันนี้คือแบบเป็นสีแบบดื่มปุ๊บหน้าไปวิ่งเลยอ่ะเวลาที่ผมมีก็เท่ากับเวลาที่คุณมีนะครับ1วัน24ชั่วโมงแต่จะทํา24ชั่วโมงนี้ให้มีประสิทธิภาพยังไงฮะกินให้ดีนอนให้พอออกกําลังกายให้เพียงพอด้วยแต่จะทําให้ทุกอย่างนั้นบูตขึ้นไปคือให้มันดีขึ้นอ่ะก็ต้องหาอะไรมาเสริมแล้วนันคิงครับคํารามราวว้ Rare.. Whoa.